กลับสู่แหลงข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ของเราครับเมื่อที่เกริ่นไว้ตอนต้นกับพี่บ่าวว่าวันนี้เริ่มแล้ววันสงกรานต์นะครับ
ครับ อืม
13ถึง17เมษายนนี้นะครับแต่บางจังหวัดนี่คุณเริ่มมาก่อนหน้านี้นะ
ครับ
บ้านเราภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มกันวันนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ตามมานะคือการเดินทางของพี่น้องประชาชนในสงกรานต์เนี่ยคาดว่าจะมากถึงอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับของการเดินทางจากปีใหม่ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคืออุบัติเหตุครับการรองรับอุบัติเหตุนั่นก็คือต้องเป็นโรงพยาบาลและ
ครับ อืม
มีความพร้อมกับผันพืชบ้างเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุเราเรียกว่าอุบัติเหตุที่ใครๆไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับจะกับท่านนายแพทย์ประกอบหรือชาเกียรติศักดิ์ครับเกียรติศักดิ์นะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีจะมาพูดถึงความพร้อมของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีในการรองรับนะครับหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ
สวัสดีครับท่านรองครับครับ
ครับผม
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ครับ
อืม
ก็เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ครับตอนนี้
ครับ
เข้าสู่ช่วงเทศกาลแล้วครับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเองซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับเรามีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างไรบ้างครับ
อืม
จริงๆแล้วโรงพยาบาลมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับนะ
อืม
ณช่วงตอนช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่มันเป็นบทเรียนของพวกเราอยู่แล้วว่า
อืม
มันมีอุบัติเหตุมากมายนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็จัดตั้งวอลลุ่มเขาเรียก
อืม
EOC เนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ในความพร้อมของโรงพยาบาลเนี่ยเราก็พยายาม บริหารจัดการว่าเราจะทำยังไงให้พร้อมที่สุดนะฮะ
อืม
เราพร้อมตั้งแต่เรื่องว่าห้องฉุกเฉินจะต้องทำไงก่อนถึงห้องฉุกเฉินก็มี1669ให้นะฮะ
ครับ
ห้องฉุกเฉินห้องผ่าตัดความพร้อมของ หน่วยบริการโลหิต
อืม
หมู่เลือดทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมไว้ถึงประมาณ
อืม
2-3 เท่าของเวลาปกติเลยนะฮะ
อืม
อืม
ถ้าตอนนี้เราก็พยายามบอกว่าเราต้องรู้ว่าสถานการณ์อีก 5-6 วันต่อจากนี้จะเกิดอะไรมากขึ้นนะฮะณช่วงปัจจุบันนี้นะฮะความพร้อมของเราเราถือว่าพร้อมถึงเกือบจะ 100% เลยครับ
คือเราเพิ่มอัตรากำลังมากกว่าปกติหรือไงไหมฮะ
อัตรากำลังของมีกำลังมี2ส่วนคือบุคลากรกับ
อืม ครับ
ครับ
เครื่องมือแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเราเพิ่มมาประมาณ
อืม อืม
1-2 เท่าในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่เราก็เพิ่มลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วพอช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็ทำเหมือนกับปีใหม่ก็คือเพิ่มประมาณ
ครับ อืม
1-2 เท่าไว้ฮะ
อืมหมายความว่าเจ้าหน้าที่กับคุณหมอก็
เรายก เพิ่มคือไม่ได้หยุดกันเลยครับเรายกตัวอย่างเลือดก็ได้นะเราต้อง
ไม่ได้หยุดกันเลยสงกรานต์อืม
ครับ
เพิ่มจำนวนเลือดเนี่ยจากเดิมที่ใช้วันละประมาณ50ถุง50 ยูนิตเนี่ยเป็นประมาณ 90-100 ยูนิตเตรียมเอาไว้ก่อนนะในช่วง 5-6 วันนี้นะครับ
อืม
ธนาคารเลือดก็พร้อมสำรองไว้แล้ว
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
สำรองไว้แล้วสถานการณ์เลือดตอนนี้คือยังไม่ถือว่าขาดแคลนนะฮะแต่ถ้า
อืม
เกิดอุบัติเหตุหนักๆ1วันใช้ประมาณ200 หรือ 300 ยูนิตเนี่ยก็อาจจะต้องถือว่าสถานการณ์เราเริ่มจะขาดแคลน
แล้วเรารับยังคงรับบริจาคอยู่ไหมครับ
เรารับบริจาคตลอดนะถึงแม้จะเป็นวันหยุดเราก็ยังรับบริจาคโลหิต
อืม ครับ
ให้ครับนะฮะ
ใครอยากทำบุญช่วงสงกรานต์ก็ไปบริจาคโลหิตได้เออ
เราก็ภาวนาอย่าได้เกิดอุบัติเหตุแบบเป็นหมู่เยอะๆนะครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็
อืม
นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตย้อนกลับไปที่ต้นน้ำเลย1669ก่อนถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเริ่มต้นจาก การรับผู้ป่วยก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับเราความพร้อม
ความพร้อมก็คือเรามีผู้ที่รอรับโทรศัพท์ ทั้งตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง
ครับ
5-6 วันนี้นะฮะ
อืม
อยากจะขอวิงวอนกับ พี่น้องประชาชนว่าอย่าโทรเล่น
มีตัวเล่นด้วยฮะ
อืม
มีโทรเล่นด้วยฮะ
โอ้โห
อืม
พอโทรเล่นเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจว่าจะจริงไม่จริงนะฮะ
อืมอืมอืม
มันต้องสกรีนก่อนว่าจริงไหม
อืม
พอถ้า เจอเรื่องจริงมาแล้วนึกว่าเรื่องเล่นอีกนะฮะมันจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นมาอีก
อ่า อันนี้เป็นบาปเลยนะตัวเล่น
อืม
ใช่ครับเนี่ยฮะ
เนี่ย
อืม
พอถึงเวลาเคลิ้มแล้วจะเริ่มโทรเล่น
อ่า
ต้องคอยพอเคลิ้มหน่อยๆแล้วพอถึงเวลาตกเย็นเคลิ้มปั๊บเนี่ยืจะเริ่มมีโทรเล่นบ้างพอโทรเล่นน่าจะมีปัญหากับ
อ ม อ๋อคือเริ่มมึนๆนะว่างั้นนะฮะ
หนึ่ง จะเริ่มมือน่าจะมีปัญหากับ1669แล้วทีนี้ฮะ
อืม
ครับ
ว่าใช่ไม่ใช่ฮะ
ครับ
ทีนี้
ลักษณะของการโทรเข้ามาทำไงครับคุณหมอเรามีต้องกลับไป recheck หรือยังไงไหมครับ
ประเด็นอันนี้ก่อนถ้าเป็นเรื่องจริง
ครับ
อย่างเงี้ย เราจะเขาเรียกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่พยาบาลกับหน่วยกู้ชีพเขาจะมาสกรีนก่อนว่าเอ๊ะลักษณะอย่างนี้ใช่จริงหรือเปล่า
อืม
อืม
เรายกอย่างถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมัน จะมีของ หน่วยภาคพื้นที่ของกู้ภัยนี่เขาก็จะออกไป
กู้ภัย อ่า
อืม
ด้วยอันนั้นก็จะ
ครับ
อ๋อ
ง่ายด้วยนะฮะแต่ถ้าเป็นเขาไม่สบายที่บ้านหรือเกิดอุบัติเหตุที่บ้านหรือไม่สบายเป็นลมหรือหมดสติที่บ้านเนี่ยอันนี้นะ เราต้องเขาเรียกว่าเราต้อง สกรีนเอาหน่อยหนึ่งว่าจะใช่หรือเปล่านะฮะอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องพยายามจัดการให้ได้นะฮะ
อื ม
อืม
เราไม่อยากเสียผู้ป่วยนะฮะ
ครับ
169เนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยผู้ป่วยได้มากเราไปถึงได้เร็วนะฮะไป
อืม
อื
ถึงได้เร็วฮะ
ม
อืม ครับกลับมาเรื่องสงกรานต์กันต่อนะครับ ในช่วงสงกรานต์ผู้ประสบเหตุสาเหตุนี่เขาถามมาจากอะไรมากที่สุดครับคุณหมอ
จริงบอกตรงๆที่สุดก็คืออุบัติเหตุ
อืม
ถ้า1 ใน 100 คนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุถึง 80 คน
อืม
ซึ่งมันมากกว่าเดิมประมาณ 2-3 เท่าเพราะมันเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยคนท่องเที่ยวพอคนท่องเที่ยวเดินทางมาโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุก็เยอะขึ้น
ครับ ครับ อืม
นะฮะอุบัติเหตุเยอะขึ้น
สาเหตุ
สาเหตุจริงๆแล้วนะฮะต้องบอกจริงในของกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขทำวิจัยมาแล้วเนี่ยคือ ขับรถเร็วกับดื่มสุราอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลย
อื ม
อืม
พอดื่มสุราแล้วก็ขับรถเร็วพอขับรถเร็วเขาก็เกิดอุบัติเหตุอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยโดยเฉพาะรถที่มีมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์กับ
ครับ อืม
มอเตอร์ไซค์จะเป็นส่วนใหญ่เลยฮะ
ครับ
ตามมาคือรถยนต์มอเตอร์ไซค์พอขับรถเร็ว ดื่มสุราขับรถเร็วไม่สวมหมวกกันน็อกเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
อืม
มันเป็นความสูญเสียที่มากขึ้นนะฮะ
มันต่อเนื่องเลยเมาแล้วหมวกก็ไม่ใส่
อืม อืม
แล้วพอเมาแล้วก็ขับเร็ว
ขับรถ
ครับ
มันก็เป็นสาเหตุของเกือบทุกอย่างเลย
ได้ครับ
สถานการณ์ปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับของสุราษฎร์
จากการปีที่แล้วเนี่ยสงกรานต์เนี่ยมีผู้เสียชีวิต
สงกรานต์
ติด top five ของ <laughs> top five ของประเทศครับ
จากประเทศ
ครับ
ครับ
เป็นที่น่าเป็นห่วงท่านผู้ว่าเลยบอกว่าณปีนี้พยายามทำไงก็ได้เนี่ยรณรงค์
อืม อืม
อืม
ป้องกัน ต้องใช้ว่ารณรงค์กับป้องกันว่าอย่าให้ไปรักษาให้รณรงค์ป้องกันให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุให้ได้
อืม อืม
ซึ่งทางจังหวัดก็พยายามร่วมมือฮะ
ให้โรงพยาบาลเราเป็นปลายทางแล้วกัน
ไปทางที่
อืม
รับได้น้อยที่สุด
น้อยที่สุดแล้วกันนะ
แต่คุณหมอก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีมีความพร้อม
พร้อมที่สุดฮะ
พร้อมที่สุดเลย
ครับ
เราเป็นโรงพยาบาลเครือข่ายของแม่ข่ายของภาคใต้ตอนบนใน7 จังหวัดเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสุราษฎร์เราพร้อมให้กับภาคใต้ตอนบนด้วย
อื ม อืม
ในกรณีที่มีอุบัติเหตุแล้วต้อง เขาเรียกสุดความสามารถของพวกเขาเราต้องส่งกลับมาที่เรา
อืม
เราพร้อมยังไงเรามีห้อง ถ้าเป็น ICU ของผู้ป่วยอุบัติเหตุนะตอนนี้มีถึง32เตียง
อื
กำลังจะเพิ่มอีก8เตียงเป็น
ม ครับ
40ในจำนวน ICU ของโรงพยาบาลทั้งหมดมีถึง108เตียงทั้งของเด็กเด็กเล็ก
อืมอืม
เด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่
อืม
รวมของประเทศด้วยเป็น108เตียงนะตอนนี้เราพยายามสำรองสิ่งนี้เอาไว้เพื่อให้กับพี่น้องของภาคใต้ทั้งหมดด้วยนะฮะ
ครับผม อืม
ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
เราจะต้องดูแลภาคใต้ตอนบนทั้งหมดด้วยครับผม
ตอนบนครับผมเห็นว่าการขนส่งผู้ป่วยนี่ก็มีการพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นมากครับตอนนี้
นะครับ อืม
จริงๆแล้วถ้าอุบัติเหตุที่รุนแรงและจำเป็นรีบด่วนถึงแก่ชีวิตนะฮะ มีการส่งทางเขาเรียกว่าทางเฮลิคอปเตอร์
อืม อื
ทาง
ม
airport air transport
อืม
แต่จริงๆแล้ว ถ้าไม่ไกลมากเนี่ยมันใน1ชั่วโมงนะฮะรถ ambulance เป็นอะไรที่ เร็วแล้วก็ดีที่สุดเพราะเข้าถึงเร็วแล้วก็ออกมาเร็ว
ครับ
อืม
เพราะถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือ
อืม
air transport เนี่ยมันต้องมีจุดลงที่ลงที่ขึ้นพอถึงเวลาปั๊บมันจะเสียเวลาในจุดนั้น
อืม อืม
ครับผม
เสียเวลาจุดนั้น
มีการถ่ายย้ายอีกนะครับแต่
ครับ
ambulance เรามีอุปกรณ์อยู่ในรถอยู่แล้ว
อืมครับผม
เราจะเรียกว่า AOC AOC นั่นคือมันเป็น Ambulance Order Center นั่นคือหมายความว่า
อืมอืม
ในรถเนี่ยสมมติว่า connect กับเราเราปลายทางเราจะเห็นว่าคนไข้ในรถเป็นยังไงบ้าง
อื
อืมคุณหมอนั่งดูอยู่เลย
มยังอยู่ได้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 
นั่งอยู่ในที่โรงพยาบาลตอนนี้เราก็เลยเห็นว่า
อ่
อ่
ตอนนี้เป็
า
า
นไง ชีพจรดีไหม ชีพจรดีไหมหรือว่า ความดันดีไหมถ้าไม่ดีเติมเลือดเติมยาอะไรไปที่มีอยู่ตรงนั้น
อืม
สามารถจะ
อื
ให้เลย
เติมได้ในรถเลย
ในรถเลยฮะ
ม
อ่า
สมมติว่ามีเขาคือ จะมีที่กล้องอยู่ที่หน้าผากของคนที่มาส่งเพราะฉะนั้นมันจะ
อืมอืมอืม
มาลิงก์อยู่กับ
ครับ
จอมอนิเตอร์ของโรง
หมอ
ครับ
พยาบาลเราบอกว่าตอนนี้ขอดู
ครับ
BP ขอดู ชีพจรหน่อยขอดู
อืม
อัตราการเต้นของหัวใจหน่อยหนึ่งเขาก็
อืม
อืม
จะส่งมาให้ดูว่าอันนี้มันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ให้เพิ่มน้ำเกลือเพิ่มเลือดหรือเพิ่มอะไรเพิ่มยาเข้าไปนะ
อืม อืม
โอ้นะครับเพราะ
ฮะ
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ย เราต้องไม่เล่นกับ169นะครับจะต้องช่วยกันนะครับคุณหมอครับถ้ากรณีผมเป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วเจออุบัติเหตุเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้เบื้องต้นนี่คืออะไรบ้างครับ
อืม ครับผม อืม
เบื้องต้นก็คือเรื่องที่หนึ่งเรียก169ให้ได้ก่อน
อืมครับ
เราเป็นคนโทรเลยนะถ้าเจอตั้งสติให้ได้ 169
โทรเลยครับ ตั้งที่ 169นะแล้วบอกสถานที่บอก location ให้ถูก
อืม
ครับ
อันที่สองคือประสานกับพื้นที่พยายามกันในสิ่งที่เรียกว่าถ้าอยู่ริมในถนนริมถนนพยายามกันออกมาอยู่ข้างทาง
อืม
ให้หลีกจากปลอดภัยที่สุดก่อน
ให้ปลอดภัย อ่า
อืม
นะฮะปลอดภัยที่สุดแล้วพยายามดูว่า
ครับ
ตอนนี้เขายังหายใจไหมยังหายใจไหมจริงๆแล้วถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามีความรู้
อืม
อืม
เขาเรียกว่าการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยจะช่วยชีวิตคนได้
เบื้องต้นได้อื
อืม
ม
ณตอนนี้เราเขาเรียกว่าเราใช้วิธีการที่จะสอน ใน
อืม
อืม
นักเรียน ในชุมชนในอสมว่า
อืม
อืม
คุณจะต้องเริ่มช่วยผู้ป่วยเป็นนั่นคือ CPR คนไข้เป็น
CPR คนไข้
อืม
ใช่ครับ
ปั๊มหัวใจได้เป็น
ถ้า CPR คนไข้เป็นนะโอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยสูงมากครับ
อ
อืม
ที่จะรอพอ CPR แล้วก็รอในมูลที่รอในคน169
ืมอืม
ครับ
มาเนี่ยมันจะช่วยเหลือคนไข้ได้เยอะเลยครับ
อืม
อืม
อืมดีกว่ายืนดูอยู่เฉยๆนะครับอืมนะครับ
ดีกว่าเดินอยู่เฉยๆฮะครับ
อืม
คุณหมอครับตอนนี้ปัจจุบันของสถานการณ์ของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีในภาพรวมเป็นไงบ้างครับเราเป็นโรงพยาบาลศูนย์แล้วตึกใหม่เปิดยังครับตอนนี้
ต้องบอกมีประเด็นอยู่2ประเด็นนะคือตอนนี้เราเป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับ
อืม
A ระดับ Advanced ของภาคใต้ตอนบนนะฮะ
ครับอืม
ทำไมเราเป็น Advanced คือเรามีศักยภาพในการทำในสิ่งที่ ที่อื่นทำไม่ได้นั่นคือ
อืม
ในส่วนของที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
โรคมะเร็ง
อืม
โรคในเด็กแรกคลอด
ครับอืม
โรคเปลี่ยนและปลูกถ่ายไตปลูกถ่ายกระจกตาแล้วก็โรคอีกโรคคือเรื่องของที่เชื่อมโยงกับของ
อืม
สงกรานต์คือศูนย์ที่เป็น advance ของอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอ๋อ
อันนี้เป็นขั้นสูงทั้งหมดนะขั้น
ครับ
ครับครับ
สูงทั้งหมดทีนี้ถามว่าถ้าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าตอนนี้เราในศูนย์50เนี่ยเราเป็น advance กันหมดแล้วนั่นหมายความว่า
อืม อืม อืมอืม
อะไรที่มันยากอะไรที่ลำบากอะไรที่มันสาหัสส่ง
อืม
อืม
มาที่นี่ของทั้งหมดจะต้องส่งมาที่นี่ก่อนนะส่งมาที่นี่ก่อนที่กลับมาที่คำถามว่าณตอน
อืม
อืม
นั้นปัจจุบันตึกเป็นไงณตอนนี้ตึกอาคารที่เป็นอาคารผู้ป่วยในนะ
ครับ
อืม
596 เตียงนี่ฮะเปิดดำเนินการแล้ว
อืมอืม ครับ
เราเปิดตอนช่วงของถ้าจำได้ข้องของโควิดเราให้โควิดไปอยู่ก่อนนะฮะต้อง
อืมอืม ครับครับ
อืม
บอกจริง
ครับ
ประมาณปี 62เราให้โควิดไปอยู่ประมาณ
ครับครับ
2 ปี หลังจากนั้นเราเริ่มพอ2ปี
อืม
62 63 64 เราเริ่ม 65 เราเริ่มมาทำการ
อืม
renovate ปรับปรุงใหม่แล้วก็เริ่มมาให้ผู้ป่วยมาอยู่ตอนนี้อยู่แล้วฮะ
อืมอืม อืม
ในนั้นจะมีห้องพิเศษอยู่ประมาณ168 ห้องนะ168 ห้องนะฮะกับมีเตียงรวมกันทั้งหมดประมาณ500
ครับ
กว่าเตียงนะ500 กว่าเตียง
ตอนนี้ปริมาณคนไข้นอกของเราแต่ละวันเยอะไหมครับ
2,700 ถึง 3,000 คน
โอ้โ
โอ้โห
นะฮะ
ห
คนไข้ในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 800 คน 700 ถึง
อื
800 คนนะฮะ
ม
ต่อวัน
ต่อวันนะฮะ
อืม
มันมีอยู่ตึกหนึ่งซึ่งทุกคนต้องพยายามถามนะคือตึกผู้ป่วย OPD ซึ่งเป็นตึกที่เห็นอยู่แล้วก็ยังมีก่อสร้างไม่เสร็จ
อืม อืม
ต้องนำเรียนว่าสาเหตุเกิดจากผู้รับจ้างทิ้งงาน
ครับ
อืม
นะฮะผู้รับจ้างทิ้งงานด้วยสาเหตุ
ครับมีปัญหา ครับ
อาจจะเรื่องของเขาว่าไม่สามารถทำได้เราพยายามยื้อให้พยายามทำให้ได้เยอะที่สุดเราทำถึง17งวดแล้วนะฮะตอนนี้เหลืออีก 17งวดก็จะจบ
อืม อืม ครับ
โครงสร้างเสร็จไปแล้วโครงสร้างเสร็จแล้ว 95% โครงสร้างนี้เสร็จหมดแล้วนะจนถึงชั้นสุดท้ายแล้ว
อืม
ชั้นที่9 แล้วณตอนนี้
ครับ อืม
ก็อยู่ในขั้นตอนของโรงพยาบาลกำลังหาผู้รับจ้างรายใหม่
อื
ผมนะว่าไม่นานก่อนสิ้นปีนี้ต้องได้รับจ้างรายใหม่นะฮะ
ตอนนี้เรามีคุณหมออยู่กี่ท่านครับที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลจะมีคุณหมออยู่ประมาณ244 ท่าน
โอ้โหเพียบ
โอ้
พยาบาลประมาณ
เลยนะครับ
1,000 กับ100 กว่าท่าน
โห
พยาบาลนะฮะแต่ยังไม่พอนะฮะยัง
อืม
ไม่พอ
ไม่พอยังไม่พอ
ยังไม่พอนะครับ
ตึกก็เยอะเองไม่พอ
มาเมื่อเทียบกับปริมาณคนไข้ที่เพิ่มขึ้นนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะมันไม่พอฮะ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าสงกรานต์นี้ครับเรื่องของเขาเรียกอะไรนะยูเซฟคือเจ็บป่วยแล้วไป ไม่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก่อนใช่ไหมครับถ้าเจ็บป่วยที่ไหนไปใกล้ที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ ใน 72 ชั่วโมงไปใกล้ก่อนที่ไหนก่อนก็ได้ UCEP จะเป็นคนรับรองแต่ใน UCEP นั้นต้องเป็น7หรือ
อืม
8 โรคที่เข
อืม
อืม
าเขียนเอาไว้นะฮะไม่ใช่เป็นไข้ปวดหัวไป
ครับ
UCEP ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อืม
เป็นลมหมดสติเกิดอุบัติเหตุ UCEP ได้อัน
อ่า
ไปโรงพยาบาลเอกชน
นี้ยูเซฟ ได้ครับ
ได้นะครับ
ได้หมด
ได้ครับ
ค่ารักษาแพงๆก็ไปได้
ไปได้ครับไปได้
แล้วเขาจะส่งมาโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเอง
อืม
ใน 72 ชั่วโมงแรกเขาจะพยายามรักษาให้ก่อนแล้วเขาจะติดต่อกับโรงพยาบาลปลายทางที่เป็นเจ้าของ
อื
บัตรสุขภาพ
อ
ม
ทั้งหมดเนี่ยเขาจะติดต่อไปทางว่าตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคไงเขาก็จะให้ส่งต่อหรือถ้าโอเคก็อยู่รักษาที่นั่นต่อฮะ
ืม คือวันนี้ถ้าใครไปเที่ยวออกไปเที่ยวสงกรานต์แล้วเจอเหตุการณ์กับตัวเองเนาะ
อืม อืม
ครับ
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการรักษา
ใช่ครับ
ครับอืม
วันนี้ นะครับเรามีระบบในการดูแลพี่น้องกันอยู่นะครับอยากให้คุณหมอฝากนะครับว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันแรกของภาคใต้นะภาคใต้จะเล่นกันไม่กี่วันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าการเดินทางคนต่างจังหวัดมาเที่ยวบ้านเรากันเยอะเจออุบัติเหตุต้องทำยังไงและใช้ชีวิตยังไงให้ปลอดภัยในวันสงกรานต์ครับ
จริงนะสงกรานต์เป็นประเพณีของไทยนะที่ทุกคนพยายามที่จะ
ครับ
สืบสานประเพณีทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
ต้องบอกว่าในช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุที่เยอะที่สุด
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเหตุแล้วเนี่ยตั้งสติก่อน
อืม
<laughs> ตั้งสติให้ได้ว่าเราจะทำอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็หลังจากตั้งสติเสร็จแล้วเนี่ยก็พยายามนะขอความช่วยเหลือจาก คนรอบข้างที่อยู่กับเรานะพวกนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เยอะที่สุดเลย
ครับ อืม
คนไทยเป็นคนที่ใจดีนะเวลาเห็นถึงมีไทยมุงก็จริงนะแต่เขาจะช่วยเหลือในกรณีที่เราต้องขอความช่วยเหลือนะฮะ1669
อืม
เป็นเบอร์ที่มีประโยชน์สำหรับคนที่เดินทางและสัญจรทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนไทยหรือต่างชาติทั้งหมดนะเป็นอะไรที่มีประโยชน์เพราะมันจะลิงก์ต่อกับโรงพยาบาลจะลิงก์ต่อกับมูลนิธิใครอยู่ใกล้ที่สุดจะไป
อืม ครับ อืม
attack ในจุดเกิดเหตุเร็วที่สุดฮะ
อืม
ศูนย์สั่งการจะสั่งว่า สมมติว่าเกิดที่ไหนฮะเกิดที่ ข้างเทศบาล
ครับ
มีมูลที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นออกไปเลยฮะ
อื
อืม
ม
อันนั้นเอาง่ายสุดเลยเร็วที่สุดเพราะว่าศูนย์สั่งการจะสั่งไปเลยว่าให้ไปตรงนี้มี
อืม
location อยู่ตรงนี้ส่งสั่งการว่าให้ไป
หน้างานเลย
หน้างานเลยฮะให้ใกล้ที่สุดให้ใกล้ที่สุดนะคนที่ใกล้ที่สุดและก็เร็วที่สุดนะก็จะได้ความช่วยเหลือได้เร็วที่สุดฮะนะครับนะครับ
ครับอื ม ครับ อืม ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนายแพทย์ประกอบลือชาเกียรติศักดิ์นะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยสวัสดีปีใหม่สงกรานต์
ครับขอบคุณครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติทางรายการนะครับ
ผมยินดีครับผม
อืม
ยินดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักเดียวนะครับเดี๋ยวติดตามข่าวกันต่อในพื้นที่7จังหวัดภาคใต้ตอนหลังครับ